ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมที่ทาง จี เอ็ม เนาะได้ทำการแจกมาในวัน April Fool Day ในวันนี้นะครับผมเล่นได้เฉพาะวันนี้เท่านั้นเนาะแล้วก็เล่นได้ห้าครั้งนะครับผมชื่อตัวละครก็ตรงตามตัวที่ จี เอ็ม เขาเอามาผสมกันเลยเนาะก็คือน้องไดบรังนั่นเองนะครับผมเป็นการรวมร่างของเรือบังและก็ไดออนนะครับผมโอ้โห มีแต่ความสามารถดีๆทั้งนั้นเลยเนาะความสามารถของเรือบังที่เอามานะครับผมก็เป็นความสามารถการ์ดเนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับผมเป็นความสามารถของไดออนเนาะก็เป็นความสามารถในการก่อสร้างแล้วก็ชาร์จพลังงานนะครับผมแล้วก็ติดตั้งสวนองุ่นโอเคแล้วก็เมืองผุดไปอีกนะครับผมการรวมสอง skill นี้จะทำให้กลายเป็นตัวละครที่ victory โหดที่สุดแล้วมั้งในเกมนะครับผมแต่หน้าตาน้อง <laughs> หน้าอ้อนตีนมากเลยอะดูดิ ทำไมอะทำไมถึงเอาตัวละครเรือบังมาทำอะไรอย่างนี้ จี เอ็ม เอาตัวอื่นไม่ได้หรอทำไมต้องเอาน้องเรือบังทำไมต้องเอา เอ่อความทรงจำที่สวยงามของน้องเรือบังมาใส่แทน ด้วยไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราไหนๆ จี เอ็ม ก็แจกมาแล้วในวันนี้เนาะเล่นได้แค่ในวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมเราก็ไปลองเล่นน้องดูกันเลยดีกว่าว่าน้องจะเป็นตัวละครที่ นะ <laughs> โอเค let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็ลองมาเล่นดูกันในด่านโลกดีกว่าเนาะอ่าด่านโลกก็จะมีภารกิจที่ให้ทำด้วยนะครับผมเป็นภารกิจ โอ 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 นะครับผมลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ทำอะไรในนี้แต่เราจะทำทุกอย่างในนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้สำเร็จภารกิจเนาะมาเจอกับสาวน้อยโซฟีด้วย อืมในอนาคตก็ไม่น่ารอดนะครับผม <laughs> น่าจะโดนน้อง <laughs> ทำไมอ่ะลุงไม่เข้าใจอ่ะ น้องหน้าตาออกจะสวยงามเนี่ยแต่ความทรงจำลุงก็กลายเป็น เลอบังแล้วก็มีหน้าไดออนอยู่ โอ้โหเป็นความทรงจำที่ค่อนข้างปวดร้าวนะครับผม ยังไม่จบ ลุงลุงไม่โอเคมากกับการที่ จี เอ็ม เอาตัวละครมาเล่นแบบนี้ <laughs> ตลกอ่ะ มันตลกจริงๆนะไม่ตลกอ่ะมันไม่ค่อยตลกเลยอ่ะ โอเคก่อสร้างไปก่อนนะครับผมที่อินเดียแล้วก็ warp มาตรงนี้โอเคแล้วก็ warp มาตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วก็เราก็จะทำการก่อสร้างไปอีกเนาะแล้วก็ อ่า warp นะครับผมเราจะ warp อ่าตรงนี้ก่อนแล้วก็เราจะทอยสี่นะครับผมถ้าได้ double มันจะดีมากโอเคไม่ได้ double แต่ถ้า warp ก็จะดีมากเช่นเดียวกันนะครับผมเราจะได้ victory ไปเลยเนาะเอ้ามีการวิกเฉย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ตรงนี้ก็วิกได้ตรงนี้ก็วิกได้เห็นไหมล่ะว่าเป็นตัวละครที่วิกโหดที่สุดแล้วมั้งในเกม เออ แต่ว่าก็มีให้เล่นแค่นี้เนาะ <laughs> มีให้เล่นแค่ห้าครั้งนะครับผม โอเค อ้าวได้แปดเฉย อ่ะไม่เป็นไรนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะ ทอยเบิ้ลสองเนาะ โอเค เรายังจะไม่ก่อสร้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะโดนล็อกอีกทีหนึ่ง เราจะเบิ้ลสองอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กลับไปที่คุกครับ โอเค แล้วก็มุดหลุมดำมาตรงนี้ แล้วก็ victory ไปเลยเนาะ กรู อ่า easy <laughs> ก็หน้ามันตลกอ่ะ อ่ะ อีกสักรอบนะครับผม ก่อนไปด่านอื่นเนาะ ลุงจะพยายามไม่มองหน้าน้องก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่า อืม <laughs> เขาว่าจะไม่มอง ก็มองอยู่นะครับผม โอเค มาเจอกับน้องชาละวันชาละเดือนเนาะ ที่มี skill กันวิกไหม ไม่มี skill กันวิกด้วยชาละวันจะชนะเราหรอ และชาละวันเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องก่อสร้างสามหลังนะครับผม เพื่อที่จะโจมตีเนาะ แต่น้องเล่นมาเล่นด่านนี้เนี่ยนะ โอเค จบ turn โอเค ทอยสิบนะครับผม แล้วก็เด้งหรือเปล่า อ๋อ เข้าใจละ เขาจะบินนะครับผม ฟู่ มาตรงนี้ บินไหม อ่า จะทำอะไรก็ทำเถอะ เอาไป ทำเลย แล้วเขาก็จะบินวนหนึ่งครั้งนะครับผม อ่า แล้วก็ทำการเด้ง ดึง อืม วู รถ รถมา รถมาแหละ <laughs> ลุงก็ยังกำลังดูน้องชาละวันอยู่ ลุงจะดูน้องชาละวันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม ลุงจะไม่ดูน้องคนนั้น จะไม่เอาน้องไปสัมผัสน้องเด็ดขาด ปิ้ว เบิ้ลสอง ไม่ได้ ได้สิบ แต่ก็เกือบเบิ้ลแล้วนะ เอ้ย แต่ก็เกือบวิกแล้วนะเนี่ย เอ้ย ทำไมเราวิกง่ายขนาดนี้แล้วเนี่ย เอ้ย ง่ายเกินไปหรือเปล่า มีสลับหลุมดำด้วยลืม ลืมไปเลยว่ามีสลับหลุมดำ โอเค ทอยสิบนะครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า แล้วก็น่าจะมาแถวๆนี้แหละมั้ง โอเค แล้วก็เด้งนะครับผม เดี๋ยวเราดูว่าการ์ดของเราจะผุดหรือเปล่า ตามเมื่อกี้การ์ดเราไม่ผุด ถ้าการ์ดผุดแล้วเราจะไปป้ายสีในทันทีนะครับผม <coughs> เร็วดิ น้องชลวันชลเดือน ปู้ เนี่ยมันสมส่วนที่ไหนอะดูดิ เอ้ยมันก็สมส่วนนะ แต่ทำไมในรูปมันไม่สมส่วน ในรูปว่าอุบาทอุบาท เนี่ยตาอยู่ตั้งข้างล่าง โอเค warp มาตรงนี้นะครับผม อ่าฮะ แล้วก็น่าจะต้องมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป อ่าฮะ แล้วก็น่าจะวางตรงไหนดีนะ ลองวางตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกัน อ่ะ วางไม่ได้จริงด้วย ถ้าวางไม่ได้แบบนี้นะครับผม เราก็จะมาตรงนี้ เก๋ เขาออโต้ไปแล้วอ่ะ นี่ก็หวานหมูดิ อ่าไม่มีความสามารถในการต่อยนะครับผมรอดไป เดี๋ยวเราจะมาซื้อตรงนี้เนาะแล้วให้เจ็ตแพ็กโต้กลับออกนะครับผมแล้วก็วนมาตรงนี้แล้วก็มาซื้อตรงนี้เพื่อทำการวิกหรือว่าจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้ ถ้าแบบชอบเมืองแพงๆเนาะ โอเค ไม่น่าได้ตรงนี้ละ แต่ก็ อ๋อได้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 อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ไหมได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับผมโดนไปแล้วจริงๆด้วย อืมสองครั้งตอนนี้การป้องกันของเราหมดแล้วนะครับผม แล้วก็น่าจะตายในอีกไม่ช้าเนาะเพราะว่าเขาวาร์ปบ่อยจังเลย โอเค เอาละ โดนตัดการ์ดไหม นี่โดนตัดการ์ดนะครับผมเราก็ซื้อไปเลยเรารวยมากเผื่อเธอไม่รู้ วาร์ปมาตรงนี้แล้วก็ดูดตรงนี้ ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าไหวเนาะ ดูทรงแล้วนะครับผมไม่น่าไหว โอเคเด้งดึง กระโดดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไงเนี่ย อ่ะไป เรียบร้อยนะครับผมไม่รอดเนาะ น้องชาละวันมาดักไก่ในนี้ก็โหดดีเหมือนกันเนี่ย แต่เราไม่ทำนะครับผมเราจะให้ไก่เติบโตไปเป็นหงส์ในอนาคตเนาะอ่าแล้วไปสู้กันในแชมเปี้ยนลีกนะครับผม สุดยอด โอเคเราย้ายมาในด่านเมิร์ชแลนด์แล้วนะครับผมมาเจอกับนิกซี่ไม่ใช่นิกซี่มันชื่อของไต้หวันเนาะชื่อนี้น้องชื่อว่าไซเบอร์ป่องแป้งนะครับผมซึ่งเป็นตัวละคร จำได้ว่าเป็นตัวกันวิกไม่ใช่หรอ เอ้ยลุงจำเราได้นะเพราะว่าเมื่อก่อนลุงก็เคยหาเนาะในเทศกาลสงกรานต์นะครับ โอเคปั๊บมาตรงนี้แล้วก็น่าจะลงตรงนี้ อ่ะฮะแล้วก็กดซื้อไป โอเคแล้วก็กดอีก อืมความสามารถของไดออลมัน ที่สุดจริงๆอะ the best นะครับผมโอ้โหดูดิ เรียบร้อยแล้วอะ ดูดิจะวิกแล้วอะ ทอยเบิลได้อีกทีนึงอะวิกเลยนะ แต่ต้องรอมุดหลุมแถวออกด้วยนะครับผม ดูดิ กันไหนไม่กันมากันตรงนี้เนี่ยนะ โฮ้ยน้อยใจ โอเคทอยสามนะครับผมไม่งั้นก็ได้ห้าก็ได้ ไปวิกที่อื่นก็ได้ โอ้ จบ turn เดี๋ยว ถ้าเขาทอยสิบสองแล้วมาลงตรงเนี้ยเขาจะผ่านถาวรเราไปได้แต่ถ้าเขาไม่มานะครับผมดังนั้น ทั้งแถวอะตรงเนี้ย โอเคเบิ้ลสองนะครับผม เพื่อทำการเก็บการ์ดของเราฟุ๊บ เฮ้ยเล่นง่ายเนาะ เล่นง่ายมากเลยอะ เล่นแบบง่ายสุดๆเนี่ยดูดิ วีคแล้วว่า เฮ้ย จี เอ็ม จี เอ็ม เอาตัวนี้มาให้หาได้ไหม เป็นหมื่นก็จะหา เป็นแสนไม่มีเพชรถึงนะครับผม มีเพชรอยู่ สี่สิบเอ็ด เพชร จี เอ็ม เอามาเหอะ จะจะไม่ว่าน้องหน้าตาตลกละ แต่เอามาได้ไหม ได้โปรด please โอ้ย มาเจอตัวเดียวกันด้วย เราไม่มีกันวิกด้วยนะครับผม เอาละ ถ้าใครทอยเป็นที่หนึ่งนะครับผม บอกได้เลยว่าชนะแน่นอน โอเค มีมุดลุมแถว แม่ ดูจากความสามารถของจี้แล้วนะครับผม บอกได้เลยว่าเรากินขาด โอเค แต่เรามีวิธีเล่นกับน้องเนาะ เราอย่าไป สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับผม ใกล้ๆกันเด็ดขาดแบบแถวเดียวกันน่ะ เพราะว่า การ์ดของเรือบังอ่ะ มันจะโดดได้เรื่อยๆเนาะ เป็นอะไรที่อันตรายนะครับผม ปิ้ว อ่าได้สี่ด้วย ขอบคุณครับ แบบนี้อันตรายนะ สองที่อาจเป็นของเขาได้เลยนะ โอเค วาร์ปมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ พยายามกระจายกระจายหน่อย ตาแรก ตาที่สองเราน่าจะ ชนะได้แล้วมั้ง ไม่น่ายากนะครับผม สี่ปุ๊บ ดีนะ ไม่มีความสามารถในการ warp turn ตอน ตอนทอยเต่าอ่ะ ก่อนทอยเต่าอ่ะ ของเรือบังอ่ะ ทำมีแล้วก็ มันจะหอมหุย โอเค เมื่อการ์ดไม่ออกนะครับผม เราควรที่จะ เก็บแถวนี้ได้หรือเปล่า นั่นไม่น่าได้ละ อืม แต่เราจะวางหลุมดำตรง ตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเท่นะครับผม อ่า วาร์ปตรงนี้ อ่า ลงตรงนี้ อ่า ตอนนี้เราจะพยายามก่อสร้างบ่อยๆเนาะ เพื่อทำให้เมืองเราผุดนะครับผม แล้วก็มาอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เดี๋ยวก็ทอยไม่สองก็สี่ก็ได้ โอเค เขาโดนดัก แครบเรียบร้อย เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถนะครับผม ก็ไม่คดหนึ่งในน้ำใจคน อืม เฉียบไหม เฉียบ โอเค กดไป แล้วก็ เอ่อ อ๋อ ชนะแล้วดิ โอเค ง่ายมาก ตอนนี้เล่นน้องสี่ครั้งเลยใช่ไหม เดี๋ยวตาสุดท้ายอ่ะ เราไปเดี่ยวสี่กัน ด่านนี้แหละ สนุกแน่นอน confirm กรุ ในตาสุดท้ายของน้องไดบรังนะครับผม เราก็มาอยู่กันในด่าน Merge Land เดี่ยวสี่เนาะ มาเจอทุกตัวเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นซิดเนาะ ชาลเดือนนะครับผม แล้วก็ตัวใหม่อย่างน้องเสี่ยวลี่ อืม คำถาม ทำไมเราได้ทอยเป็นคนแรกล่ะ เฮ้ย ทอยเป็นคนแรกไม่ได้นะ ทอยเป็นคนแรกโอกาสการแพ้มันจะสูงมากเลยนะ เพราะว่าตัวละครที่สี่อ่ะ มันเป็นตัวชาลเดือนชาละวันอ่ะเนาะ โอเค โอ้ย หยดน้ำก็ไม่ขึ้น อ๋อ เออสวยแล้ว ดูความหายนะได้เลยนะครับผม โอเค ทอยถอยหลังไหม ไม่ทอยแฮะ อ่า ซื้อของเราไปแล้วนะครับผม เขาเล่นสายอะไรอ่ะ ใส่ไปแล้วเหรอ อืม นั่นมุกหรือปวกหอย โอเค กดไป น้องจะโจมตียังไงอ่ะ ก่อสร้างสามหลังตำแหน่งเดิม เอ้า มันทับกับอันนี้นี่ เอ้า เอ้า อะไรวะ อะไรอ่ะ อีหยังอ่ะ เออ โอเค น้องซิด น้องซิดคนนี้เป็นซิดธรรมดานะครับผม แต่ โอ้ย มีดูดล็อกด้วยอ่ะ เนี่ย ถ้าเขาก่อสร้างตรงนี้แล้วเขาเบิ้ลสองอ่ะ เขาก็จะทำการดูดเราหนึ่งครั้งเลยนะครับผม เฮ้ย มันเป็นอะไรกับเมืองของเราวะ แค่เมืองธงอ่ะ ก็ยังจะซื้ออ่ะ จิตใจเราทำด้วยอะไรอ่ะ เนี่ย เนี่ย พอกลับเมืองเรา กลับมาถึงเธอเราอีกทีหนึ่ง ไม่มีเมืองวิกแล้วอ่ะ ใจร้าย ใจร้ายมาก ให้เรือบังทอยเป็นคนที่หนึ่ง ไม่ใช่เรือบังครับผม ไดบัง ไดบังเหรอ ทำไมไม่เอาเดออน เลออน เลออนเหรอ เฮ้ย เลออนชื่อสวยกว่าอีก ช่างมันเถอะเนาะ เออ ช่างมันเถอะ เค แล้วก็ทอยเบิ้ลสองนะครับผม อ่า แล้วก็ทำการดู เอ๊ะ เซตนี้คุ้นๆเนาะ ทุกคนที่เป็นชาละวันเล่นเซตนี้หมดเลยเหรอ อืม โอเค เดี๋ยวเขาจะทอย สิบสอง ซื้อเมืองนี้หรือเปล่า แต่มันก็ไกลเราอยู่ดีอะเนาะ แต่น้องเสี่ยวมี่ไม่น่ารอดนะครับผม เสี่ยวลี่ เอ๊ะ หรือว่าเรานะที่ไม่น่ารอด โอเค เรารอดครับ แล้วก็ <laughs> เราสามารถป้ายสีตรงนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราขอ ขอ โอ้ย เลื่อนให้หน่อยก็ไม่ได้อ่ะ โห ตายดิ ตายแน่ๆเลย ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ สร้างหลุมดำอย่าสร้างปิดเมืองเรานะ ป้าย stop ชาละวันชาละเดือนเหรอเอ้ยน้องชาละวันโดนนะครับผม
สิบสอง
เหมือนจะช่วยเราเนาะ แต่ก็ไม่ไม่เหมือนกับช่วย แต่ขอให้ฆ่าชาละวันก่อนอันดับแรก
หก
เราจะเล่นกันสนุกขึ้น โอเคชาละวันถ้าชาละวันทอย double ได้นะครับผมตัวที่ตายก็น่าจะเป็น น้องเสี่ยวแหละ อ่ะดูชาละวันทอยเบิ้ลสอง ได้สี่นะครับผม น้องเสี่ยวยังไม่พ้นเคราะห์ภัยเนาะตอนนี้เมืองนั้นแพงมากด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคทำการดูดน้องเสี่ยวนะครับผม ดูดเสร็จปุ๊บวาร์ปกลับไปยังเมืองเขา ถ้าเขาเล่นเป็นเขาจะทำลายการ์ดของเรา โอเคมีตัดการ์ดด้วยนะครับผม ชาละวันคนนี้มาเพื่อเก็บคะแนนแหละดูออก เรียบร้อยแปดร้อยห้าสิบแปด เอ็ม เป็นของน้องชาละวันนะครับผม อ่า อ่า จะฆ่าเราแหละสังเกตได้เดี๋ยวจะทอยขี้แถวนี้ใช่ไหมจะทอยขี้มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ดูดเราใช่ปะ เรารู้นะว่านายคิดอะไรอยู่โอเคตอนนี้เราจะทอยเบิ้ลสองก็ได้นะครับผม เราทอยไม่ได้อะไรวะเนี่ย อะไร เล่นหนึ่งครั้ง ได้ทอยครั้งเดียว อะไรวะ น่าโมโหจริงอ่ะช่างมันเถอะ วันนี้วัน April Fool Day เนาะ จี เอ็ม อาจจะปรับให้อัตราการทอยลูกเต๋านะครับผมมันแปรปรวนปั่นป่วนก็ได้ แต่สังเกตจากชาละวันนะ <laughs> ทอย double เก่งมากเลยอะ ตาตาหนึ่งมันต้องมีคนเกมอวยใช่ปะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
ซึ่งตานั้นจะไม่ใช่เราใช่ปะ โอ้ยมีดักด้วยอ่ะ อือหือหือว้าไปหาบ่ได้เพราะว่าเขามีดัก เป็ดเหรอ โอ้ ยกเว้นข้ามทางแล้วก็บินไปเลยนะครับผม โอเค จะไหวไหมอะรอป้ายสีเหรอ ไปวิกที่อื่นยังจะง่ายใช่กว่า ใช่ไหม ใช่ไปวิกที่อื่นง่ายกว่าเยอะเลยครับดังนั้นเราจะดักเขาตรงนี้เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการวิกตอเรียของเรา victory ครับผม โอเคแล้วก็เมืองผุดขอให้ผุดแถวๆนี้ ไอ้เมืองผุดไหมเมืองไม่ผุด แล้วก็มาตรงนี้อ้ากดผิด
เมืองที่จะโจมตี เลย
ก็เป็นลุงเองนั่นแหละเนาะ
ต้องการได้เลย
เป็นลุงเองทั้งหมดเลยนะครับผมที่ทำตัวเองแพ้ อ่ะมาตรงนี้ดิโอเค อ่ะวาร์ปอีกทีนึงกดก่อสร้างแล้วก็เมืองผุด
สร้างแลนด์
อ่ายังไงตรงนี้เหรอไม่ได้ อ้าวไม่วาร์ปแล้วอ่ะโหยแย่จัง โอเคกี่ที่เนี่ย ห้าที่มันต้องโดนสักที่แหละเนาะ ตัดการ์ดก็ไม่มีด้วยขายเมืองเลยเหรอ ไม่ตัดการ์ดอ่ะ มาชาละวันชาละเดือนชาละปี สู้ สู้เขา เอาอุ้ย ดักตั้งแต่เมืองนี้เลยเหรอ
แล้วสร้างแลนด์
คุ้มไหมคุ้มไหมถามใจตัวเองดูไม่คุ้ม โธ่โอเคทอยห้านะครับผมเราต้องใจเย็นนะกดก่อสร้างครับ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาจะทอยสิบสองหรอเขาทอยไม่ได้เลยนะ โอเคเขากันวิกเราแล้วครับตอนนี้ แล้วเขาก็จะอาฮะเรียบร้อยแล้วก็เด้ง โอเคพอเด้งเสร็จปุ๊บเขาก็จะจะดักข้างหน้าเราเหรอเราทอยเบิ้ลเลยนะเราทอยเบิ้ลนะ เราทอยเบิ้ลนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอใช้สมาธิแป๊บ
ตาฉันแล้ว
เพราะว่านานๆทีจะชนะชาละวันได้นะครับผม อ่าทอยสิบสองไปเลย ไม่ได้ละเอ้ยอยู่ใกล้เมืองเขาด้วยเฮ้ยตายแน่ๆเลยเขามีตัดกัดด้วยเฮ้ยก่อสร้างออกเย่ ก็แค่นี้ มันจะไปยากอะไรก็แค่สู้กับชาละวันเออเออ สนุกแหละสนุกอืม ตัว จี เอ็ม แจกนี่ซึ่งเป็น skill ของตัวโหดสองตัวรวมกันด้วยเนาะถือว่าอ่า April Fool's Day นะครับผมในปีนี้ จี เอ็ม ทำการบ้านมาได้ดีมากเนาะสามารถทำอะไรตลกๆได้นะครับผมในวันนี้วันแห่งการโกหกโกหกว่าเหมือนจะมีตัวใหม่ก็นึกว่าจะเป็นเรือบังย้อมสีแต่ไม่ใช่เป็นเรือบังเฉยๆแต่พอมาดูอีกทีเป็นไดบรังซะอย่างนั้นนะครับผมหวังว่าเราจะได้เจอน้องอีกเนาะในปีหน้าหรือว่าโอกาสพิเศษต่างๆนะครับผมถ้าเป็นไปได้ทาง จี เอ็ม ก็ทำมาก็ได้นะครับผมตัวนี้เอาออกมาให้สุ่มเลยเนาะหมดเป็นหมื่นก็น่าจะมีคนหาอยู่นะครับผมอืมเพราะว่ามันโหดยังไงล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขการเกมเกมซูเปอร์ประเทศไทยนะครับผมหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับ โอเคไม่คงไม่คัดเลยทั้งนั้นไปละ จุ๊บจู